อะไรนะครับ ปล่อยปลาเลยนะครับ ผมจะอัดวิดีโอ เนื่องในวันพระใหญ่นะครับ วันนี้ก็มาอยู่ระยอง ก็มาปล่อยปลากันอยู่ที่สระน้ำ วัดอะไรนะพี่ก็
วัดตาขัน
วัดสระน้ำวัดตาขันนะ สระน้ำวัดตาขันนี่มีพี่ก็มาร่วมปล่อยด้วย วันนี้ปลาดีดมาก ดีดดิ้นมาก ก็วันนี้ก็มีความช่วยเหลือในการหาปลาจากพี่ก้อนะครับ เป็นธุระให้ บุ้งบุ้งบุ้งเหมือนเดิม โอ้ย ก็เดี๋ยวจะมีปล่อยเต่าด้วยนะครับ พี่ก้อเตรียมเต่ามาด้วย รู้สึกจะ ต้องไปปล่อยอีกจุดหนึ่งของวัดนี้นะ เพราะว่าตรงนี้จะไม่มีท่าน้ำให้เต่าอยู่ อ้าว เสร็จไปหนึ่งอย่าง ปลาดุก โอ้ย สะออนปลาดุก ฮะ ให้อาหารด้วยนะครับ
ปลาระยองดีดแรงมาก
อ๋อ ปลาระยองละ
ดิ้น
ปลาระยองแข็งแรงนะ ปลาขอนแก่นก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
จริงเหรอ นิ่งเฉยเลยปล่อยลงไปแล้วก็ไม่วิ่งอะไร
มันเงาเลย ปลาระยองมัน
ไปเต่ากันต่อ
ดีด โอเคครับ
ต้องขับรถไป
โอเค อ้าว เดี๋ยวไป อีกคลิปหนึ่งไปปล่อยเต่านะ อ้าว เราจะเริ่มปล่อยแล้วนะครับ เต่าจำนวน 16 ตัวนะครับ อันนี้พี่ก็ได้ไป ซื้อมาปล่อยนะครับ วันนี้ก็วันพระใหญ่แล้วก็มาปล่อยปลาปล่อยเต่าปล่อยหอยนะ
ปล่อยเต่าก่อนเดี๋ยวค่อย เขาก็อยากออก
อุ๊ย เอาเริ่มละ เริ่มเลย ตัวที่หนึ่งนะครับ ชื่อน้อง
เดี๋ยวก่อน
น้องอะไร โอ้ย
รอก่อนเห็นไหม
ลงน้ำอย่างเร็วนะ
เขายังมีตลิ่งให้เขาเดินได้ไง
หมดแล้ว ไปแล้วหนึ่ง บุ๊บเข้าไป
บอลเลยบอลนี่
ตัวที่สองนะ
พี่เขาสงสัย
ตัวที่สองยังไม่มา โอ้ย 16 ตัวใช้เวลากี่นาที ไปแล้วสอง เริ่มเร็วนะ เริ่มเร็ว เอาสามแล้วนะ อ้าว มีหมามาดูสังเกตการณ์ด้วยนะ
เออ
สี่ละ สี่แล้วก็ห้า
เนี่ย ถ่ายวิดีโอเลยทันไหมเนี่ย
บุ๊บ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 
เอา เนาะ
ห้าแล้ว
เต่า ถ่ายทันมั่งไม่ทันมั่งนะคะปล่อยไปมั่งแล้วเนาะ
ดูทีมงาน หก หกไป
นี่นะคะ นี่เต่า16 ตัวนะคะ
หก
วันนี้
เจ็ด
ค่อยๆค่อยๆนะคะค่อยๆมันเป็นตลิ่ง
เจ็ดแปด
นะเดี๋ยวพี่ปล่อยมั่งปล่อยนะคะปล่อยปล่อยค่ะอยากปล่อยปล่อยอุ้ย
เจ็ดแปด แปดแล้ว
เดี๋ยวหอยปล่อยที่หลังปล่อยเต่าก่อน
เก้าเอาวางเรียงละวางเรียงละ
นี่นะคะโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะคะที่ได้ร่วมบุญสร้าง
10 11 เอาเป็นว่า 16 ตัวแล้วกันนะครับพี่จะนับแล้ว
ช่วยชีวิตเขานะคะ อืม
โอ้มีการวิ่งแข่งกันแล้วนะ วิ่งแข่งกันในน้ำนะ
ให้ลงน้ำสิเขาถึงไป เอาหัวกลับ
อ่ะ อ่ะไปเลยค่ะ
หัวเปล่าหรือ
ไปเลยค่ะ
บุ๋ม
แน่นอนหลับกันอย่าเพิ่งตายเหรอ
โอ้ยโอ้ยเต่าเยอะแยะ
ไหนหัวอยู่ไหนอะตัวนี้โอ้เนี่ยเต่าหับมันมีหลายเต่า
ดูฮะ ปล่อยดูนะ
อย่าดูหลายตัวดูตัวเดียวพอ
นี่ค่ะ เต่าหับไม่เต่าหับเขาจะปิดหัว
อ๋อ
เนี่ยไม่ใช่เขาหลับนะเขาปิด
แล้วเนี่ย
คราวนี้ก็หอยนะครับหอย
ที่ปิดเอ้ยโยนเข้าไปไม่ตายเหรอ
ไม่ตายมันจะ
ดู
ปิดอ่ะ
ไม่ตายอะไรเข้าไปเลยเนี่ยเห็นไหม
ดู วันนี้มาเริ่มปล่อยเต่ากันเริ่มรู้สึกตัวละ
ไอ้ที่ตัวปิดอ่ะ
ก็เริ่มลงน้ำนะครับ
ได้เห็นไหม เขารู้สึกตัวเข้าไปแล้วเอง
ที่เหลือเขาก็จะไอ้นั่นก่อน
สึกตัวก็ลงน้ำไป
เอาหอยขมค่ะขมิ้นหนึ่งถุงเลยเอาพี่
เอาหอยครับ
เราพูด
พี่กิ๊กถุงหนึ่ง
อ้าวหอยแล้วนะนี่มาหอยละ
ขมิ้นค่ะ เดี๋ยวทีละคน
ปลาไปละเต่าไปละ
เออ เอาทีละคนก่อนไปประมาณปลากระลิงนะ
เอาหอย เอาเลยเอาเลย
ได้ไหม
ไปเดินปล่อยตรงนั้นเลยได้ไม่มันกระหลิ่ง
บุ๊บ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 อุ้ย
อุ้ยใกล้ขนาดนั้นเลยเหรอเดี๋ยวมันไอ้เนี่ยไม่ลงน้ำหน่อยเหรอ
เอาลงน้ำหน่อยนะ
เออต้องลงน้ำเลยยังไม่คุยเข้าไปในถุงแล้วมันตัวนะเขาไม่ตาย
หอยเยอะมาก
เออหอยนะคุยลงน้ำเลยเนี่ยเราปล่อยตรงนี้
คุยคุยลงน้ำนะ คุยคุยลงน้ำโอ้คุยต้องคุยลงน้ำนะครับ
เอาไอ้คุยเลยต้องคุยลงน้ำเลยหอยนะ ไม่เราเอาตรงนี้เลยหอยเขา
อ้าวมาอีกหนึ่งถุงใหญ่
เต่าอยู่ตรงนี้
เอาเต่า
เต่ายังอยู่
ข้างๆนี่ เอาบนเต่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยว
หนึ่งถุงใหญ่ก็ลงบุ๊บบุ๊บลง
เขาหลบไปเองแหละ
บุ๊บบุ๊บยังโอ้ยพี่กวางกำลังจะ
ปล่อยหอยแล้วนะอ้าว ปล่อยหอยเลย
เอาบังกล้องนะฮะ
อ้าวลงมาปล่อย
ลงไปแล้ว หมดแล้วหมดแล้วนะครับ
มันจะไข่มันหายเลย
ปลาเต่าหอย
ล้างมือ โอ้ยังหลับนานขนาดนั้นน่ะ
เอาจับหมาตัวนี้ปล่อยไปเลย
เดินโผล่แล้วโผล่แล้วเขาไม่เขา
เอามันลงน้ำไปเลย
สาธุสาธุ
กำลังปรับสภาพ
หมาตอนนี้หมากำลังจะมาหาหอยกินนะอุ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
ให้ชินกับบ้านใหม่ก่อน สองตัวว่ายคู่สวยมากเลยจริงไปเลย
โอ้ยแล้วจะมาเคียงอะไรเนี่ยนะโอ้ย
หอยขม10 กิโล
อยู่ดีๆ
จดไว้ส่งไปด้วย
จับหมาลงน้ำเลยฮะ
หอยขม10 กิโลเต่ากี่ตัวนะเต่า16ตัวเต่า 16 เต่า 16 ปลา50โลเหรอ
อ้าว 3 นาทีกว่าแล้ว
โยนน้ำไม่
สาธุบุญวันพระร่วมกันนะครับสาธุครับ
กล้าล้างมือมีที่ตรงนี้